ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับทุกคนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ มาครับในคลิปนี้ก็มีสาระกันหน่อยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผมก็จะพามาสอนนะครับหรือว่าเทคนิคการใช้สกิล double touch นั่นเองนะครับแบบมีปุ่มแล้วก็แบบไม่มีปุ่มทั้ง2แบบเลยนะครับทุกคนเพื่อจะได้เข้าใจกัน ง่ายๆนะก็มีคอมเมนต์นะครับหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะที่คอมเมนต์เข้ามาว่า สอนใช้สกิล double touch หน่อยนะครับทุกคนนะว่าแบบไม่มีปุ่มนะเขาก็บอกมานะแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็จะสอนแบบทั้ง2แบบเลยนะแบบไม่มีปุ่มแล้วก็แบบมีปุ่มทั้ง2แบบแบบนี้นะครับทุกคนนะ อันดับแรกนะครับก็ให้ดูนักเตะของเรากันก่อนนะว่ามีสกิล double touch หรือเปล่านะครับทุกคนนะ ที่ดูนักเตะได้นะ ผมจะกด back กลับออกมาก่อนนะ ผมจะออกก่อนนะครับทุกคน เราต้องดูในทีมมาก่อนนะครับว่า นักเตะนะครับแบบไหนที่จะใช้สกิล double touch ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเนย์มาร์ครับ จะมีทุกร่างอยู่แล้วนะครับเลื่อนมาดูสกิลได้นะครับ ปั๊บนะครับ นี่ครับ สกิลที่2เลยนะครับจะเขียนว่า double touch นะครับ แล้วก็จะมีฟิตแฟบนะสำหรับเนย์มาร์นะครับฟิตแฟบก็จะคล้ายๆกับ double touch นะครับ จะ ใช้เร็วๆเหมือนกันนะครับ บางทีก็จะกดติดฟิตแฟบส่วนมากนะถ้ามี double touch นะครับ แล้วก็เมสซี่นะครับก็จะมีเหมือนกันนะเมสซี่ก็มีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ double touch นะครับสกิลอันแรกเลยนะครับทุกคนก็จะมีบิตเคอร์เลอร์ปั่นได้ดีด้วยนะสำหรับเมสซี่ในร่างนี้นะครับทุกคน มาผมก็จะพาไปสอนแล้วก็ไปดูเลยครับให้นักเตะมีสกิล double touch ด้วยนะใครไม่มีนะครับก็สามารถเพิ่มสกิลให้ได้ว่าเราอยากเล่น สกิลตัวไหนนั่นเองนะครับทุกคน มาดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงการใช้สกิล double touch ต่างๆนะครับทุกคนมาแบบมีปุ่มแล้วก็แบบไม่มีปุ่มนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับแบบมีปุ่มกันก่อนนะครับลูมิกี้ก็มีนะแล้วก็กดปุ่ม ปึ๊บปุ่ม speed นะครับทุกคนแล้วก็ปุ่มทิศทางนะ ปึ๊บแบบนี้นะครับกด dash ไปปึ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บแล้วก็เร็วๆนะกดปึ๊บ หรือว่าไปข้างหน้าก็ได้นะครับให้กับเมสซี่ก็ได้นะ โยนครับก็มีนะครับสกิลกด dash ปั้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็ฟิตแฟบแบบนี้เรียกว่า double touch นะครับทุกคนนี่ กองเต้ก็มีนะจ่ายมาปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บ นี่ครับ double touch นี่ครับยกซ้ายยกขวาก็ได้ ง่ายๆแบบนี้นะครับ จะให้เมสซี่นะครับ เราต้อง กดฝั่งขวาก่อนนะครับฝั่ง speed นั่นเองนะครับแต่ปุ๊บนะ ปุ๊บนี่ครับก็จะมาปุ๊บ แล้วก็ปุ่มทิศทางนะครับขึ้นบนลงซ้ายก็ได้นะครับทุกคนตรงๆนะตรงๆส่วนมากก็จะติดดีนะครับถ้ากดตรงๆนะครับปุ๊บ นี่ครับตรงๆนะครับ ปุ๊บ นี่ครับใช้ skill นะ นี่ครับปุ๊บสำหรับเมสซี่นะครับกองเต้ก็ได้นะ กองเต้ก็มี skill double touch เหมือนกันนะครับทุกคน นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับใช้ skill แบบนี้ หรือว่าหลายคนนะครับจะติด skill นะครับ double touch แล้วยิงแบบนี้นะครับ ผมจะลองทำดูนะครับ double touch แล้วยิงนะ นี่ครับจะได้อรรถรสมากขึ้นนะ double touch แล้วยิงแบบนี้นะครับ แบบมีปุ่มนะครับก็จะประมาณนี้นะบางคนก็ขอให้ทำ double touch แบบไม่มีปุ่มนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะคลิกฝั่งขวา1ครั้งนะครับแล้วก็กดปุ่มทิศทางเลยครับ อันดับแรกนะครับผมจะให้ปุ่มทิศทางเหลือไว้อยู่นะครับ ใครที่อาจจะมองภาพไม่เห็นนั่นเองนะครับ ปึ๊บ ต้องใช้ปัดเอานะสำหรับปุ่มแบบไม่มีปุ่มนะครับกดยิงหรือว่ากดส่งนะครับนี่พาสไปแบบนี้ครับพาสให้ตรงนักเตะที่เราจะส่งนะครับแล้วก็ติ๊กขวาเหมือนเดิมครับกดขวา เหมือนเดิมนะปึ๊บแล้วก็กดทิศทางนะครับทุกคนนี่ครับเหมือนเดิมนะ นี่ครับ นี่ครับทุกคน สำหรับ double touch นะครับ นี่ครับปุ๊บ แตะฝั่งขวานะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็กดปุ่มทิศทางได้เลยนะ นี่ครับมาเซล turn นี่ครับฟิตแฟบเนี่ย นี่ double touch นี่ครับ chop turn Double touch ครับทุกคน double touch แล้วยิงนะครับนี่การใช้ skill double touch แบบง่ายๆแบบไม่มีปุ่มนะครับแต่ว่าผมจะเอาปุ่มทิศทางออกนะครับ นี่ปิดไว้ครับ ก็เหมือนกันนะแล้วก็กดส่งไปครับ แล้วก็ แต่ฝั่งขวานะครับ1ครั้งแล้วก็กดปุ่มทิศทางนะเราจะลากขึ้นบนนะครับหรือว่าไปข้างหน้าก็ได้นะนี่ไปข้างหน้าแล้วก็ขึ้นบนนะครับ ถ้าขึ้นบนนะครับนี่ จะโยกออกซ้ายออกขวาก็ได้นะ นี่ครับ ง่ายๆแบบนี้เองนะครับทุกคนก็ลองไปฝึกดูนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่นกับบอทก่อนนะไม่ว่าใครที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับเล่นกับบอท AI ก่อนนะครับค่อยมา ลงแรงนะครับถ้าเราเล่นถนัดแล้วนะครับทุกคนนะ นี่ผมก็เล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับส่วนมากเลยนะครับ สำหรับเมสซี่นะปึ๊บ Double touch แล้วก็บิด curler หน่อย ใหม่ครับทุกคน double touch แล้วก็บิด บิด curler แบบนี้ครับชนคานไปหนึ่งที เล่นกับผู้รักษาประตูครับถ้าบิด curler นะเคาะไปครับนี่ double touch นี่ครับ double touch ใกล้ๆ นี่ครับก็ลองไปทำกันดูนะครับทุกคนนะง่ายๆสำหรับสกิล double touch นะครับเล่นแบบไม่มีปุ่มแล้วก็แบบมีปุ่มนั่นเองนะครับทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะครับแล้วก็ไปเล่นใน rank สบายๆนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ